ลุ้นเดือดเทียบโปรแกรมแมนยูและลิเวอร์พูลกับสี่คู่แข่งแย่งชิงท็อปโฟร์ เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่เหลือของนิวคาสเซิล แมนยูไนเต็ด สเปอร์ แอสตันวิลล่า ลิเวอร์พูลและไบรตันที่กำลังแย่งชิงพื้นที่ท็อปโฟร์กันอย่างดุเดือด เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมพาปีศาจแดงลงเล่นพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ด้วยการออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ในเวลานี้แมนยูรั้งอันดับ สี่ ของตารางมี ห้าสิบเก้า คะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลอันดับ สาม แต่สาลิกาดงมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าและลงเล่นมากกว่า หนึ่ง นัด นอกจากแมนยูและนิวคาสเซิลแล้วก็ยังมีสเปอร์ แอสตันวิลล่า ลิเวอร์พูลและไบรตันที่ได้ลุ้นพื้นที่ติดท็อปโฟร์เหมือนกัน สำหรับโปรแกรมที่เหลือของ หก ทีม ที่กำลังแย่งชิงตั๋วท็อปโฟร์อีก สอง ใบต่อจากอาร์เซนอลและแมนซิตี้มีดังนี้ อันดับ สาม นิวคาสเซิลแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี ห้าสิบเก้า แต้ม ยี่สิบเจ็ด เมษายนออกไปเยือนเอเวอร์ตัน สามสิบ เมษายนเปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตัน เจ็ด พฤษภาเปิดบ้านเจออาร์เซนอล สิบสาม พฤษภาออกไปเยือนลีด สิบแปด พฤษภาเปิดบ้านพบไบรตัน ยี่สิบสอง พฤษภาเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ ยี่สิบแปด พฤษภาออกไปเยือนเชลซี อันดับ สี่ แมนยูไนเต็ด สามสิบ นัดมี ห้าสิบเก้า แต้ม ยี่สิบเจ็ด เมษายนออกไปเยือนสเปอร์ สามสิบ เมษายนเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่า สี่ พฤษภาออกไปเยือนไบรตัน เจ็ด พฤษภาออกไปเยือนเวสต์แฮม สิบสาม พฤษภาเปิดบ้านเจอวูฟ ยี่สิบ พฤษภาออกไปเยือนบอร์นมัธ ยี่สิบห้า พฤษภาเปิดบ้านเจอเชลซี ยี่สิบแปด พฤษภา เปิดบ้านเจอฟูแล่ม อันดับ ห้า สเปอร์ สามสิบสอง นัดมี ห้าสิบสาม แต้ม ยี่สิบเจ็ด เมษายนเปิดบ้านเจอแมนยูไนเต็ด สามสิบ เมษายนออกไปเยือนลิเวอร์พูล หก พฤษภาเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซ สิบสาม พฤษภาออกไปเยือนแอสตันวิลล่า ยี่สิบ พฤษภาเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบแปด พฤษภาออกไปเยือนลีด อันดับ หก แอสตันวิลล่า สามสิบสอง นัด ห้าสิบเอ็ด แต้ม ยี่สิบห้า เมษายนเปิดบ้านเจอฟูแล่ม สามสิบ เมษายนออกไปเยือนแมนยู หก พฤษภาออกไปเยือนวูฟ สิบสาม พฤษภาเปิดบ้านเจอสเปอร์ ยี่สิบ พฤษภาออกไปเยือนลิเวอร์พูล ยี่สิบแปด พฤษภาเปิดบ้านเจอไบรตัน อันดับ เจ็ด ลิเวอร์พูล สามสิบเอ็ด นัด ห้าสิบ แต้ม ยี่สิบหก เมษายนออกไปเยือนเวสต์แฮม สามสิบ พฤษภาเปิดบ้านเจอสเปอร์ สาม พฤษภาเปิดบ้านเจอฟูแล่ม หก พฤษภาเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด สิบห้า พฤษภาออกไปเยือนเลสเตอร์ ยี่สิบ พฤษภาเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่า ยี่สิบแปด พฤษภาออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน อันดับ แปด ไบรตัน ยี่สิบเก้า นัด สี่สิบเก้า แต้ม ยี่สิบหก เมษายนออกไปเยือนฟอเรสต์ ยี่สิบเก้า เมษายนเปิดบ้านเจอวูฟ สี่ พฤษภาเปิดบ้านเจอแมนยู แปด พฤษภาเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน สิบสี่ พฤษภาออกไปเยือนอาร์เซนอล สิบแปด พฤษภาออกไปเยือนนิวคาสเซิล ยี่สิบเอ็ด พฤษภาเปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตัน ยี่สิบสี่ พฤษภาเปิดบ้านเจอแมนซิตี้ และ ยี่สิบแปด พฤษภาออกไปเยือนแอสตันวิลล่า สตาร์เชลซีเปิดใจหลังมีข่าวพัวพันกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูล มาเตโอ โควาซิชกองกลางทีมชาติโครเอเชียของเชลซี สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดเผยว่ายังมีความสุขดีในทัพสิงโตน้ำเงินคราม แม้จะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลก็ตาม เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวลือว่าดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ไม่อยู่ในของเชลซีในปีหน้า และมีโอกาสที่จะโดนปล่อยตัวออกจากสโมสร โดยมีแมนซิตี้และลิเวอร์พูลพร้อมอ้าแขนรับไปร่วมงานด้วย แต่ล่าสุดเจ้าตัวยืนยันยังไม่คิดเรื่องการย้ายออกจากถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์แต่อย่างใด โควาซิชกล่าวว่า ตอนนี้ลูกชายของผมกำลังไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กในลอนดอน เขาสนุกกับมันมาก ผู้คนที่นี่น่ารักมาก ผมสามารถพูดแต่สิ่งที่ดีเกี่ยวกับลอนดอนและประเทศอังกฤษ ครอบครัวของเรารู้สึกดีมากที่นี่ ผมโชคดีที่ได้อยู่ในประเทศที่ยอดเยี่ยม เมืองที่ยอดเยี่ยม วัฒนธรรมใหม่ พบปะผู้คนที่น่าทึ่ง ผมมีความสุขที่ได้สัมผัสกับประเทศที่สวยงามมากมาย ผมได้เรียนรู้มากมาย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการให้ความเคารพทุกคน